สวัสดีสมาชิกแฟนบัตรมวยทั่วประเทศนะครับช่องวิเคราะห์มวยไทยนำแฟนบัตรมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์คาดการณ์ความน่าจะเป็นก่อนเกมการแข่งขัน ของศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับรายการนี้แข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่มแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาและก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาเช่นกันนะครับส่วนแฟนหมัดมวยท่านใดอยากเล่นอยากลุ้นอยากเชียร์ศึกเพชรยินดีนะครับสามารถไปเล่นไปลุ้นไปเชียร์กันได้ที่ มวยพักยกสองสี่นะครับมวยพักยกสองสี่ครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเล่นราคาในสนามเปิดในเวทีให้แฟนหมัดมวยได้ลุ้นได้เชียร์กันทุกคู่ออกตัวได้ทุกยกสนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยกสองสี่ก็ add ไลน์ไปที่ แอท พี เค สองสี่ นะครับมีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยกสองสี่ คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับพิกัด หนึ่งร้อยหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสองปอนด์ขวัญใจเกียรติชัยยุทธเจอกันกับสิงห์ทองน้อยก๋วยบางคอแหลม เจ้าขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับอายุสิบแปดสูงหนึ่งร้อยหกสิบสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเป็นมวยสงขลาซ้อมค่ายมวยเกียรติชัยยุทธเป็นประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับเตะต่อยรุนแรงฟันศอกคม ล่าสุดแพ้น็อกยกสามใต้ล่าพอหลักบุญที่รังสิตต่อยสี่สิบสามกิโลเอาไว้เมื่อวันที่ สองกรกฎาคมหกเจ็ดครับ แล้วก็มีชนะน็อกยกสี่เก่งลูกไก่คนเมืองช้างฟาร์มที่รังสิตต่อยไว้สี่สิบเอ็ดกิโลครึ่ง ส่วนสิงห์ทองน้อยก๋วยบางคอแหลมมวยจากอุบลราชธานีซ้อมค่ายมวยปอเพนพัฒน์อายุสิบห้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเป็นมวยรูปร่างสูงใหญ่ยาวนะครับเปิดเกมเดินเตะหนักต่อยแรงวงในขวางหน้าดันแทงนะครับปั้มตีแข็งแรงอ่าเป็นหลานของต่วนเป๋นะครับล่าสุดชนะคะแนนปากกายเพชรสดบินหลายิมที่รังสิตเมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมหกเจ็ดต่อยไว้สี่สิบสี่กิโลครึ่ง คู่นี้ครับมุมมองผมชอบไปที่ขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับรูปร่างเล็กกว่าแต่ได้เปรียบความเก๋ากระดูกประสบการณ์น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะสิงห์ทองน้อยก๋วยบางคอแหลมครับ คู่ที่สองพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างลุงพานุแสงบารมีเจอกับทัพไทยสจิตพัฒนา ลุงพานุแสงบารมีนะครับมวยจากสงขลาซ้อมเกียรติชัยยุทธอายุสิบหกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นมวยรูปร่างสูงใหญ่ยาวเข่าแหลมเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยวงในปั้มตีแข็งแรงดุดันมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดแพ้คะแนนซุปเปอร์บอลเกียรติชัดชัยที่ราชดำเนินครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนซุปเปอร์บอลเกียรติชัดชัย ที่รังสิตครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ส่วนคู่ชกครับทัพไทยสจิตพัฒนามวยบุรีรัมย์ซ้อมที่ธนพลรีสอร์ทอายุสิบเก้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เป็นประเภทบูดุดันขยันออกอาวุธสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับบูสู้ดีมีฮึดตลอดต้นต้นลุ้นนับลุ้นน็อกได้ล่าสุดแพ้น็อกยกสามก้าวหน้า เอ็ม เจ ไฟท์พอยต์มวยไทยที่รังสิต เมื่อวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยกสองเพชรอรวรรณ เพชรเจริญวิทย์นะครับที่ราชดำเนินต่อยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์คู่นี้ครับ แดงได้สดได้หนุ่มรูปร่างได้เปรียบนะครับส่วนทัพไทยน้ำเงินนะครับได้เปรียบเรื่อง ความเก๋ากระดูกประสบการณ์แล้วก็ได้เรื่องลูกหนักลูกแรง <coughs> มุมมองผมชอบที่ลุงพานุแสงบารมีนะครับสูงใหญ่ยาวกว่าน่าจะเป็นฝ่ายชนะทัพไทยสจิตพัฒนาครับ คู่สามสำลิดดาบรันสารคามเจอกับเพชรบุรพาบางแสนไฟกับไฟคลับในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เจ้าสำลิดนะครับมวยจากกาฬสินธุ์ซ้อมที่ดาบรันสารคามอายุยี่สิบสูงร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่อง สาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงล็อกและตีเหนียวหมัดศอกคม ล่าสุดเพิ่งจะแพ้คะแนนนี่ชาวนุ้ยสิงห์เมืองที่ราชดำเนินเมื่อวันที่สิบแปด กรกฎาคมหกเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนแสงเทียนจิ๋วที่เด็ดเก้าสิบเก้าที่รังสิตเมื่อวันที่ห้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ส่วนคู่ชกเพชรบุรพาบางแสนไฟคลับนะครับมวยสุราษฎร์อายุยี่สิบสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามซ้อมชลบุรีอาร์ตมีเดียมวยไทยเป็นมวยเข่าอาวุธมีทุกลูกนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับเดินได้ถอยเป็นวงในขวางหน้าเสียบแหลมหมัดหมัดศอกคมฟอร์มสดครับล่าสุด ชนะน็อกยกสามเอ็นดี้เพชรยินดีอะคาเดมี่ที่รังสิตต่อยหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยกสองเพชรสดาอกิจกเกษมที่รังสิตต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์คู่นี้นะครับความเก๋ากระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงรูปร่างคู่ขี้สูสีมุมมองผมครับชอบไปที่เพชรบุรพาบางแสนไฟคลับนะครับอาวุธหนักแรงรุ่นนับรุ่นนอกได้จะเป็นฝ่ายชนะสำลิดดาบรันสารคามครับ ปิดท้ายกันที่คู่เอกนะครับมวยต่างศึกต่างสายเอกลักษณ์สสมานกาเมนเจอกับขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เอกลักษณ์นะครับมวยศรีสะเกษซ้อมวอเทคโนปู่สวงอายุยี่สิบห้าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นมวยขวาสูงใหญ่ยาวเข่าแหลมเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับวงในขวางหน้าแทงยัดไส้ดีนะครับปั้มตีแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริมได้เปรียบความเก๋ากระดูกประสบการณ์แต่ว่าล่าสุดนะครับสะดุดแพ้น็อกยกสองให้กับเมฆพระเบกคอมแพคเอาไว้ที่ราชดำเนินเมื่อวันที่สองมิถุนายนหกเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ส่วนคู่ชกครับขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยดาวรุ่งรูปร่างสูงใหญ่ยาวจากสกลนครอายุสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรซ้อมค่ายมวยพอหลักบุญเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องนะครับเดินสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในนะครับคีบค้ำดันแทงดีขวางแทงได้มีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดชนะน็อกยกสามราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้าที่รังสิตเมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมหกเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์คู่นี้ครับผมชอบที่ความเก๋ากระดูกประสบการณ์ของเอกลักษณ์สสมานกาเมนนะครับน่าจะเอาอยู่จะเป็นฝ่ายชนะขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยครับ สำหรับสองตัวชอบนะครับสองตัวชอบผมชอบไปที่ เพชรบุรพาบางแสนไฟขับนะครับหนึ่งตัวและอีกตัวให้ไปที่ เอกลักษณ์สสมานกาเมนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องวิเคราะห์มวยไทยด้วยนะครับเวลาลงคลิปมันจะได้เห็นขอบคุณและสวัสดีครับ